สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ยนะครับ Peter GBS นะครับสำหรับคลิปนี้พี่มี แบบฝึกหัดง่ายๆนะครับจาก intro เพลงก็เคยสัญญานะครับไว้ให้น้องๆที่กำลังที่จะเริ่มฝึกโซโล่นะครับได้เรียนรู้กันนะครับเพลงนี้ง่ายๆครับอยู่ในคีย์ G นะครับอ่าก่อนอื่นแล้วเรามาตั้งสายก่อนนะครับสายหนึ่งพี่ปุ้ยตั้งเป็นเสียง E อ่าสายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A สายหกเสียง E อ่าเมื่อเราได้เสียงแล้วนะครับ คอร์ดมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คอร์ดแรกเป็นคอร์ด G ตึงตื้อดึมตึมตื้อ แล้วก็มาคอร์ด E minor หรือเล่นในตำแหน่งนี้ก็ได้ อ่าแล้วก็ A minor นะครับแล้วจบที่ อ่าคอร์ด D นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าส่วนวรรคที่สองเนี่ยมันจะวกมาคอร์ด C นิดนึง ก็เคยสัญญาก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็คือคอร์ดในตอนเริ่มต้นนะครับน้องๆอาจจะฝึกตีคอร์ดก่อนก็ได้เพื่อที่จะเรียนรู้ทางเดินคอร์ดเนาะก็จะทำให้หูเรามัน อ่าเข้าใจนะครับท่วงทำนองมากขึ้นทีนี้วิธีการโซโล่เนี่ยพี่ปุ้ยเล่นอย่างเงี้ย ลูกแรกเนี่ยพี่ปุ้ยจะเล่น อ่าอยู่ช่องสิบสองนะครับตรงนี้เราอาจจะมองเป็น โน้ตอยู่ใน อ่า E minor pentatonic ก็ได้อย่างเงี้ย หรือใครจะมองเป็น ใน G major ก็ได้นะครับนะสามารถมอง G ได้ทั้งนั้นเพราะว่ามันเป็นอ่า อ่า relative กันนะครับ อ่า ทีนี้ไอเนี้ยพี่จะมองเป็น อ่าอยู่ในบล็อก pentatonic เนี่ย พี่จะเล่นตรงสายสี่นะครับอ่าประโยคแรก ช่องสิบสองมาช่องสิบสี่ เราใช้นิ้วนางเนี่ย อ่ากลิ้งนิ้วลงมานะครับกลิ้งนิ้วลงมาอันนี้ถ้าถ้าเป็นมือใหม่อาจจะขัดนิดนึง นะน้องๆก็ลองฝึกดูนะครับ อ่าเต้าเต้าเต้าทีนี้ลงมาสายสามช่องสิบสี่แล้ว มาสายสามช่องที่สอง ขึ้นมาสายสี่ ช่องสิบสี่ แล้วก็จบที่ สายสามช่องสิบสองเป็นอย่างนี้ครับ แต่เวลาเล่นเนี่ยอันนี้คือวิธีที่เราจะต้องฝึกคือเราจะใช้บริเวณสันมืออุดลงไปบนบนบิดตรงนี้นะครับให้มันเกิดเสียงเสียงกระชับเสียงคล้ายๆกับเสียงบอร์ดเป็นเป็นมิ้วสาย อ่าประมาณนี้นะครับจะได้สำเนียงแบบต้นฉบับลองไปฟังต้นฉบับดูด้วยนะครับเวลาฝึก ทีนี้มันจะดันเม็ดนี้ ก็คือดันโน้ตตัว สายสามเนี่ยนะครับบริเวณช่องที่สิบสี่ ให้มันเป็นสายสามช่องที่สิบหก นะครับ อ่า อ่าพอดันตืดขึ้นไปแล้วก็ให้ใช้สันมืออุดสาย อ่าอันนี้คือสำเนียงที่น่าสนใจที่มือโซโล่นะครับที่ใครอยากเล่นกีตาร์โซโล่ทุกคนควรจะฝึก นะครับให้เป็นสำเนียงติดตัว อ่าต่อมา ลูกเล่นเหมือนเดิม ทีนี้มันจะมีลูกเล่น ตอนนี้นะครับให้เราเล่นสายสี่หมดเลยเนาะช่องสิบสอง ช่องสิบเอ็ด อ่าจะเป็น ก็คือ เข้าหาตัวโน้ตตัว C นั่นเองนะครับ อ่าต่อมา อ่า ตอนนี้คล้ายๆกับมีการถามตอบ อ่าตัวนี้ก็คือเล่นสายสี่ช่องที่สิบสี่ สายสามช่องที่สิบเอ็ด มาช่องที่สิบสอง จบด้วย อ่าสไลด์มาครับสไลด์แบบ nowhere เลยมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ประมาณแถวแถวเฟสที่สิบก็ได้ มาหยุดที่สายสี่ช่องที่สิบสี่ สิบสาม อ่าจะมาจบที่โน้ต ที่โน้ตตัว D นะครับ พอเล่นต่อกันทั้งหมดจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ครับผมแล้วเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะเล่นกับ backing track ให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะมี backing track เปล่าๆให้น้องๆได้ฝึกเพื่อที่จะหาให้เกิดประโยชน์แล้วก็ ได้เรียนรู้กับแบบฝึกหัดนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับโอเคครับไปดูตัวอย่างครับ โอเคครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่ ฝึกเล่นโซโล่กีตาร์ด้วยตัวเองด้วยทำนองง่ายๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพี่ปุ้ยอยากให้น้องๆลองฟังต้นฉบับแล้วก็ลองสังเกตสำเนียงการดันสายการยื้อสายนะครับเพื่อที่เราจะสามารถเล่นได้มีทำนองที่ไพเราะมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคถ้าใครที่เป็นครั้งแรกที่ได้ชมคลิปของพี่ปุ้ยนะครับถ้าอยากติดตามคลิปดีๆอย่างนี้นะครับทั้งกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้าก็สามารถกด Subscribe ไปด้วยจะได้ไม่ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับส่วนใครที่อยากจะเรียนตัวต่อตัวนะครับทั้งกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้าตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงแกะเพลงแล้วก็โซโล่เพลงได้อย่างมีความสุขด้วยตัวเองก็สามารถทักพี่ปุ้ยมาได้ที่ inbox นะครับพี่ปุ้ยมีคอร์ส คอสอนผ่านวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับสอนตัวต่อตัวนะครับชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นสำหรับช่วงโปรโมชั่นนะครับใครสนใจสามารถที่จะทักพี่ปุ้ยมาได้ทั้ง Facebook และ ไลน์ นะครับเพื่อที่จะมาสอบถามและจองเวลาเรียนนะครับเพราะว่าตอนนี้นักเรียนก็เริ่มเยอะ ขึ้นทุกวันนะครับก็หวังว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะที่คนที่อยากจะเล่นกีตาร์ได้มีอาจารย์สอนส่วนตัวนะครับแบบสไตล์ที่น้องๆอยากเล่นนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ยก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นกีตาร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ